ดูสิ เลิศมากค่ะ กรอบมาก สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วในช่อง Jane Thai Isan อีสานกินแซ่บนะคะ แอบเติมคำว่ากินแซ่บเบื้องต้นเล็กนั่งมางอแงอยู่นี่เนาะ มื้อนี้ก็ไปได้มา ปลาหมึก ปลาหมึกสาย อันนี้เป็นหัว ส่วนตัวนี้เป็นหนวดมันนะคะ ไปได้มา แล้วเราก็สิลงมือมากินกันเลยค่ะ ผักก็มีนะ นี่ผัก ก็สิตกแต่งมั่งสินะจ๊ะ อันนี้เป็นหัวอันนี้ด้วยนี่หัวฟินอคคิโอ อร่อยมากเดี๋ยวจะกินให้ดู กรอบเขาสิเริ่มกิน กินหัวดีกว่าไหม กินหัวเนาะแล้วก็แบบว่า เอาน้ำเข้าแบบเนี้ย ว้าว ดูสิ อืม อืม กรอบมาก ที่นี่เขาเรียกว่า ฟินอคคิโอไม่แน่บ่แน่ใจว่า เมืองไทยนะเขาเอิ้นแบบ ยี่หร่าหรือเปล่า ดูหนวดสิ เลิศมากค่ะ อืม แล้วก็มีผักอันนี้นะจ๊ะ ผักอันนี้นะเอาไปกินกับลาบแซ่บ ลาบเนื้อนะเนี่ย มันจะออกขมอำรำเนาะ กินให้เบิ่งว้าว เอาปลาหมึกใส่ในนี่เห็นปะ อืม อืม อย่ามาเห่าสิลูก ให้คุณแม่กินก่อนอย่าเพิ่งมาเห่ากัน อืม ให้คุณแม่กินก่อนอย่าเพิ่งมาเห่าสิ น้ำส้มตำแตกแต่ แม่ก็ให้หนูกินแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ คุณแม่เอาเข่าให้หนูกินเหรอเดี๋ยวล่ะ ทำไมต้องมาเห่ากันอีกล่ะดูสิ หนวด เกินกิโล มื้อนี้บ่ได้ทาเล็บสีแดง อืม เขือเทศ ดูหนวดปลาหมึกสิ ขาวๆอัวๆแล้วก็กรอบครับ อืม หวานละมุน จะใส่บางหมาเด้อ หนูอยากได้อะไรอย่าขึ้นไป ขึ้นไปไม่ได้ ลูกหน่อยมากวน ให้มากินฟินอคคิโอเขาจะว่ามันดีต่อท้อง เอา อย่ามากวนแม่นะให้แม่จะกินข้าวกัน มีลูกเป็นหมาจ้ะ เอาคือรู้สึกอิ่มมัน บ้า จิ้ม จิ้มใจจบไม่ใช่ค่ะ หืม ดูสิ อิ่มย้อนกินผักนี่แหละ ขอกินคำสุดท้ายแล้วจ้าสิได้ไปแล้ว น้องตัวเล็กนั่งมากวน ตักน้ำใส่จั่งซี้ ตอนปลาหมึกใส่ บ๊ายบาย